พร้อมนะครับ ครับ พร้อมนะครับ ครับถ้าพร้อมผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับได้มอบหมายให้ผมณัฐวุฒิบัวประทุมและคุณสิริกัญญาตันสกุลในฐานะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลครับ ในความเป็นจริงต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทั้งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคและคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติสรรพสามิตอยากจะมานำเสนอด้วยตนเองนะครับแต่ติดปัญหาเรื่องของสุขภาพจึงไม่อาจนำเสนอได้ ผมขออนุญาตว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะนำเสนอหรือแถลงข่าวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมติคณะรัฐมนตรีอยู่2เรื่องด้วยกันเมื่อวานนี้นะครับก็คือเรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติ ไม่เห็นด้วยนะครับกับเรื่องของการเสนอร่างแก้ไขพรบสรรพสามิตฉบับที่พศ ของสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรและเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกล แล้วในขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีก็มีมติไม่เห็นด้วยกับร่างแก้ไข เพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือที่เราเรียกกันว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมที่นำเสนอโดยสสธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์และเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันครับ มีอยู่4เหตุผลหรือ4ประเด็นใหญ่ๆที่ผมจำเป็นต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้รับทราบครับ ในประเด็นที่1ครับ ถ้าสื่อมวลชนทุกท่านนะครับหรือพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ทางบ้านได้ติดตามจะเห็นได้ว่า มีความพยายามที่จะทำลายความน่าเชื่อถือหรือทำลายอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรในแง่ของการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของรัฐในทุกๆระบบ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ห้ามหรือไม่พูดถึงการเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในหลายประเด็นที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการพยายามตั้งข้อหาหรือดำเนินการกับผู้ที่อภิปรายในหลากหลายเรื่องของเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการที่ทำให้สภานั้นเป็นสภาที่ไม่อาจเป็นที่พึ่งของประชาชนในการตรวจสอบถ่วงดุลผ่านคณะกรรมาธิการคณะต่างๆแล้วนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มีการทำลายความชอบธรรมของสภาผู้แทนราษฎรในฐานะเป็นผู้บัญญัติกฎหมายที่จะไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะนักนิติบัญญัติได้ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เราจะยอมรับได้ครับ ในเหตุผลประการที่2ครับ ผมขออนุญาตย้อนสะท้อนกลับไป ในประเด็นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายจุติไกรฤกษ์ได้มีท่าทีต่อร่างพระราชบัญญัติ สรรพสามิตครับ รัฐมนตรีจุติให้เหตุผลว่านี่เป็นเกมทางการเมือง ผมขออนุญาตเรียนย้อนกลับไปว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเมืองครับ แต่เป็นการเมืองที่พรรคก้าวไกลตั้งแต่อดีตพรรคอนาคตใหม่นั้นได้เคยนำเสนอเรื่องเหล่านี้ไว้เป็นนโยบาย ในการหาเสียง แล้วเราทำตามสิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งที่เราเคยบอกกับพี่น้องประชาชนไว้ แต่ทำนองตรงกันข้ามนะครับเราพบว่าหลายเรื่องที่พรรคแกนนำรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐ หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เองได้เคยหาเสียงไว้แต่ไม่ได้ดำเนินการตามเรื่องที่ตนเองหาเสียงไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการมารดา ประชารัฐไม่ว่าจะเป็นโครงการเกิดปุ๊บรับแสนต่างๆนะครับหรืออีกมากมายโครงการฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองครับแต่ถึงแม้เป็นเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องการเมืองที่เราต้องการทลายทุนผูกขาดและเป็นการเมืองที่เราตั้งอยู่บนพื้นฐานที่เคารพเสียงของพี่น้องประชาชนเคารพสิทธิ์เคารพถึงความหลากหลายเคารพถึงความเท่าเทียมที่เป็นอุดมการณ์หลักของพรรคก้าวไกลครับ ในประการที่3ครับ ก็คือประเด็นที่ผมอยากจะย้ำกับพี่น้องสื่อมวลชนให้เห็นว่ามีความพยายามในการอุ้มกฎหมายที่เสนอโดยสสหรือตัวแทนของประชาชนอยู่ในหลายรูปแบบด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็คือว่าร่างกฎหมายที่เสนอโดยสสหรือประชาชนนั้นมักมาต่อท้ายร่างกฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรี เรายกร่างแก้ไขกฎหมายทั้งสองฉบับมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพรรคอนาคตใหม่ แต่เห็นไหมครับว่ากว่าจะได้รับการบรรจุนั้นเป็นเวลา3 ปีเต็มนะครับหลังจากที่เราได้มีการยกร่างและเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร มีเทคนิคในทางกฎหมายหลายประการครับที่เตะถ่วงกฎหมายของสสเช่นกรณีการระบุว่านั่นเป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับการเงินแล้ววันนี้เราก็รู้ว่ามีกฎหมายมากกว่า 27 ฉบับที่นายกรัฐมนตรีปัดตกไปด้วยเหตุผลว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงิน นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการเตะถ่วงครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่เรายื่นร่างกฎหมายไปท่านไม่เคยศึกษาใดๆเลยครับ และท่านมาอ้างเหตุผลของการใช้เวลาอีก 60 วันในการศึกษาซึ่งเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะได้นำเรียนต่อว่าในการเชิญพวกเราไปอธิบายในสำนักงานกฤษฎีกาหรือคณะรัฐมนตรีหรือตัวแทนหน่วยงานภาครัฐนั้น ท่านก็ไม่ได้มีเสียงคัดค้านแต่ประการใด อย่างไรก็ตามครับก่อนจะเข้าถึงเนื้อหาในทั้งสองร่างกฎหมายผมขอย้ำจุดยืนของพรรคก้าวไกลว่า แม้วันนี้คณะรัฐมนตรีจะมีมติไม่เห็นด้วยกับหลักการการแก้ไขกฎหมายทั้งสองฉบับของพรรคก้าวไกลแต่เรายืนยันครับว่า เมื่อเอกสารของคณะรัฐมนตรีถูกส่งกลับมาที่สภา และสภานำเข้าสู่การพิจารณาพรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราจะรับหลักการของร่างกฎหมายทั้งสองฉบับ และเราขอให้เพื่อนสมาชิกพรรคการเมืองต่างๆได้รับหลักการร่างกฎหมายทั้งสองฉบับดังที่ท่านได้เคยอภิปรายในขั้นรับหลักการไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวที่ผ่านมานะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับ อำนาจหน้าที่ในการออกกฎหมายนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ในฐานะตัวแทนของประชาชนซึ่งต้องสะท้อนเสียงของประชาชน แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ในการสะท้อนเสียงของประชาชน ท่านก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ถืออำนาจในส่วนอื่นๆที่ผูกขาดอำนาจไว้ ผูกขาดแม้กระทั่งว่าไม่อยากผลักดันสิ่งที่ตัวเองเชื่อและสิ่งที่ตัวเองคิดเป็นอื่นไม่ได้ครับว่านี่คือการทำลายความพยายามในการสถาปนาอำนาจสูงสุดของประชาชน ผมขออนุญาตสั้นๆอีกนิดเดียวครับว่า สำหรับประเด็นที่ผมจำเป็นต้องเสนอแทนสสเท่าพิภพริมจิตรกรที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจากการติดโควิดและต้องรักษาตัวนั้นก็คือประเด็นเรื่องของผลิตสุราได้ เพราะว่าเขาพยายามบอกว่านี่คือความก้าวหน้า แต่จริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่าร่างหลักการของพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้เสนอการผลิตสุราเพื่อกินเองในครอบครัวหรือในชุมชนต่างๆเท่านั้นแต่เราคือการเสนอว่าพี่น้องประชาชนนั้นสามารถผลิตสุราซึ่งนำไปสู่เรื่องของการค้าได้ ท่านห่วงเรื่องสุขภาพนั่นคือกระบวนการที่ต้องออกอนุบัญญัติกระบวนการที่ต้องมีการควบคุมคุณภาพท่านห่วงเรื่องนักดื่มหน้าใหม่นั่นมีกระบวนการเฉพาะครับเพราะทุกวันนี้คนไทยก็ดื่มสุราติด1 ใน 5ของโลกอยู่แล้วถึงแม้ผมเองอาจจะไม่เคยดื่มมาเป็น10 ปีแม้กระทั่งหยดเดียวก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่ผมไม่ได้กังวลแต่ประการใด ท่าน อ้างว่า ต้องการควบคุมเรื่องของกลไกต่างๆแต่วันนี้ท่านปล่อยให้มีการผูกขาดในแง่ของการดื่มสุราอยู่กับคนไม่กี่เจ้าผมไม่อยากจะพูดนะครับว่าเพื่อนสมาชิกของผมสสเท่าพิภพบอกว่าตกลงกรมสรรพสามิตชื่อกรมอะไรกันแน่เป็นกรมจอจานหรือเปล่า ในท้ายที่สุดครับสสเท่าพิภพฝากข้อความมาครับว่า จริงๆแล้วการต่อสู้เรื่องนี้ เราไม่ได้รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นความพ่ายแพ้เพราะเรามาไกลเกินกว่าที่จะแพ้แล้ว แต่กำลังจะสู้เพื่อชัยชนะครับและเป็นชัยชนะที่ประชาชนมอบฉันทานุมัติให้พวกเราเข้าไปผลักดันทั้งในส่วนของแฮชแท็กที่เรียกว่าสุราก้าวหน้า และแฮชแท็กที่เรียกว่าสมรสเท่าเทียมซึ่งสสธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์จะได้นำเสนอต่อไปครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณรองหัวหน้านะคะคุณณัฐวุฒินะคะแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกขอบคุณคุณใหม่นะคะที่เข้ามา ยืนให้กำลังใจกันตรงนี้นะคะ ท่านขอบอกว่า ท่านคิดว่าการที่เป็นนักการเมืองนะคะ ถ้ามีประวัติว่า ไม่รับสมรสเท่าเทียมท่านว่าเป็นเรื่องที่น่าอายมาก เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในการก่อตั้งครอบครัว สิ่งเหล่านี้ท่านไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือ นะฮะ วันที่ท่านอภิปรายนะคะ เปิดสมรสเท่าเทียมในสภา มีคนโทรมาหาท่านนะคะ เป็นรุ่นน้องบอกว่าคุณแม่นั่งฟังอยู่ คุณแม่อายุ75แล้ว นะ คุณแม่พูดกับน้องซึ่งเป็นรุ่นน้องของท่านบอกว่า เรื่องแค่นี้เข้าใจยากหรือทำไมต้องศึกษาอีกตั้ง60วันเรื่องง่ายๆไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือ นะ60วันที่ สมรสเท่าเทียมถูกอุ้มไปนะคะ ท่านได้มีโอกาสเข้าไปประชุมกับสำนักกฤษฎีกาและมีหน่วยงาน หลายหน่วยงานเข้ามา ฟังท่านอภิปรายแล้วก็ตอบข้อซักถามข้อกังวลนะ ไม่ว่าจะเป็น สำนักเงินเดือน บำเหน็จบำนาญสวัสดิการนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีข้อท้วงติง กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ ก็ยืนยันนะคะว่าสนับสนุนความเท่าเทียม นะฮะ กระทรวงการต่างประเทศนะคะก็มีการสนับสนุนแล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสมรสเท่าเทียมว่าเป็นสิทธิ์ ที่เราพรากจากประชาชนไปเราต้องคืนให้กับประชาชน สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราเห็นได้ชัดว่าการประชุมนั้นนะคะ มีความเห็นพ้องต้องกันแต่ก็มีกระทรวงยุติธรรมและกรมคุ้มครองสิทธิ์ซึ่งถ้าเกิดท่านไปตรวจสอบการประชุมเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการผลักดันพรบคู่ชีวิต และสิ่งที่น่าเสียใจสิ่งที่ท่านอธิบายไปในการประชุมนะคะท่านบอกว่า คู่ชีวิตไม่เท่ากับสมรสเท่าเทียม คู่ชีวิตไม่สามารถประกบกับสมรสเท่าเทียมได้ คณะรัฐมนตรีฟังตรงนี้นะคะ อำนาจอยู่ในมือของท่าน ท่านสามารถผ่าน2ฉบับได้และพิจารณาแยกกันเพราะเป็นกฎหมายที่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันคุณจะเอาคู่ชีวิตมาเป็นสมรสไม่ได้ เพราะอะไรคะเพราะ คู่ชีวิตภาษาอังกฤษคือ civil partnership สมรสคือ marriage นะคะแต่งงานคือ wedding ไม่เกี่ยวข้องกันเลยเราต้องไม่ใช่พยายามที่จะเอาสมรสมาแปลเป็น civil partnership ท่านคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ตลกแล้วก็ย้อนแย้งมากและท่านคิดว่า บ้านเมืองของเรานะคะมีนักกฎหมายที่เก่งๆแต่เราคิดกันเรื่องนี้ไม่ออกอย่างนั้นหรือนะฮะ ท่านอยากจะฝากนิดนึงนะคะว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะฮะ พรรคก้าวไกลเราทุกคนที่ยืนตรงนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มานะคะ เรายืนยันว่าเราจะผลักสมรสเท่าเทียมต่อไปนี่คือสิ่งที่ประชาชนปักธงแล้วและท่านคิดว่าเป็นสิ่งที่โต้เถียงไม่ได้และนี่เป็นสิ่งที่รัฐพรากพวกเราไปนะคะ ท่านต้องขอบคุณประชาชนตรงนี้นะคะว่าเมื่อวานท่านได้ แมสเสจเยอะมากนะคะ ก็ให้กำลังใจท่านบอกว่าอย่าเสียใจคุณท่านสู้ๆนะฮะท่านบอกท่านไม่ได้เสียใจเลยนะ ท่านบอกว่าประชาชนต่างหากที่เสียใจนะคะ พรรคก้าวไกลคือตัวแทนประชาชนค่ะ แน่นอนเราเสียใจเราผิดหวังนะคะ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎร เราจะต้องผลักดันต่อไปนะฮะเราต้องผลักดันต่อไปและ เสียใจได้ผิดหวังได้แต่ต้องไม่หมดหวังขอบคุณค่ะ
ครับมี
ขอทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะ ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงนะคะว่าเอาเข้าจริงแล้วกระบวนการของทั้งกฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเรายังต้องกลับมาโหวตกันอีกครั้งในสภาดิฉันก็อยากที่จะ ส่งข้อความไปยังทุกๆท่านนะคะซึ่งเป็นข้อความของคุณเท่าพิภพนะคะที่ได้คิดแคมเปญนี้ขึ้นมาว่าถ้าหากท่านเห็นด้วยกับ ร่างพรบสรรพสามิตนะคะแล้วก็ร่างพรบสมรสเท่าเทียมหรือว่าการแก้ปพพ1448นะคะของพวกเราขอให้ท่านนะคะส่งเสียงของท่านส่งข้อความส่ง เอกสารนะคะไปที่สสเขตของท่านนะคะไปที่สสปาร์ตี้ลิสต์ที่ท่านรู้จักเพื่อให้พวกเขาส่งเสียงแทนพวกท่านนะคะเป็นตัวแทนของผู้ท่านในสภาอย่างแท้จริงในการโหวตรับหลักการของร่างพรบทั้งสองฉบับอีกครั้งหนึ่งเมื่อร่างที่ถูกอุ้มโดยครม.นั้นกลับมาโหวตรับหลักการกันอีกครั้งหนึ่งในสภาค่ะก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้กับทุกท่านได้ส่งเสียงของผู้ท่านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับมีท่านใดจะถามประเด็นใดๆไหมครับ
ค่ะถ้าไม่มีท่านใดสอบถามแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ